วันนี้เราต้องปลูกฝังค่านิยมแล้วเฮ้ยเราต้องรังเกียจ เราต้องรังเกียจความงมงายรังเกียจสิ่งหลอกลวง รังเกียจการทุจริตคอร์รัปชันรังเกียจความมักง่าย รังเกียจความเห็นแก่ได้ รังเกียจความเห็นแก่ตัว นะครับ ประเทศเราจะเจริญ แต่ถ้าเรายังมองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในสังคมไทยประเทศเราไม่มีทางไปไหนหรอกครับ ก็วนเวียนอยู่แค่นี้หรอก คลิปตำรวจรีดไถมาทุกวันยังไม่เคยมีใครคิดจะแก้ไขเลย คดีข่มขืน ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยาเสพติดจับได้มาคือมามหาศาล คุณเคยเห็นมีการเผาทำลายไหม เคยมีการเอามาตรวจสอบว่าจับได้เท่าไหร่ เอามาทำลายที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ทำไมยิ่งจับยิ่งเยอะ หรือว่าผลประโยชน์รางวัลล่อใจ ต้นทุนการผลิต มันถูกกว่าค่านำจับเมื่อไหร่ก็ เอวังนะ นะมันอาจจะเกิดกระบวนการผลิตมาเพื่อให้จับ เพราะว่ามีเงินรางวัลนำจับไง ยิ่งจับยิ่งเยอะ คุณดูจับได้แต่ทั้งล็อตใหญ่ๆทั้งนั้นใช่ไหมครับ เพราะรางวัลนำจับไง แปลกไหมล่ะมันไม่เคยจับได้ต้นตอจับได้แต่คนขนน่ะ แต่จับได้มีรางวัลนำจับไง เคยมีมันบุกทลายแหล่งไหม ตรวจเยี่ยวไงตรวจเยี่ยวยังไงก็ตบทรัพย์ไง เออตรวจเยี่ยวเจอก็จะเจอขุมทองเลยครับ ได้เงินแน่ๆอยู่แล้ว ใช่ไหมมันมีใครเอาเข้าคุกไหมล่ะ ตรวจเยี่ยวเจอเนี่ยคุณดูนะ ตำรวจเขาจะเอาเข้าคุกหรือเปล่าหรือว่าจะรีดตังค์ เออ จับยาบ้าได้จับยาเสพติดได้เป็น พันๆล้านน่ะ ล็อตใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีตัวการได้ไงวะ เออ เห็นไหม ทำไมไม่บุกไปทลายแหล่งโอ้โหมึงขนมาจากไหนเนี่ยมูลค่ามหาศาลนะใครคือต้นตอทำไมไม่มีการสืบต่อล่ะ เว้ยใครเขาก็รู้ วันนี้แม่งจับเพื่อรางวัลนำจับทั้งนั้นน่ะ ยาบ้าสามเม็ดร้อย ราคาขาย มันถูกขนาดนี้แล้ว งั้นกูจับเอารางวัลนำจับดีกว่า แล้วเดี๋ยวนี้มาทีโอ้โหรางวัลนำจับแม่งสูงกว่าหรือเปล่าตอนนี้ หาแดกง่ายกว่าด้วยเปล่า เออ อาจจะเป็นขบวนการหรือเปล่า ส่งมาให้จับ แล้วจับแล้วรวยไง บอกแล้วประเทศนี้แม่งดัดจริตจะตาย คุณเคยเห็นไหมวันนี้อาจจะมีการแก้ไขอะไรบ้าง